นี่คือ โอเค วันนี้
นี่คืออะไรครับ น้องฟ้อนนั่งกินอะไรอยู่ครับ
นี่คือมะระขี้นกครับมัน
ฮะอะไรนะ
มะระขี้นกครับ
มะระขี้นก มะระขี้นกเป็นยังไงอ่ะ
มะระขี้นกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
มะระขี้นก
ทุกคนอย่าเข้าใจอย่า
เขา เอาทำอะไร
เขาเอาอันนี้คือเอามาจากสมุนไพรไม่ได้เอามาจากขี้นก
<laughs>
เขาอันนี้ขี้นกเนี่ยเขาตั้งชื่อมาครับ
มันเป็นอบกรอบใช่ไหม
ครับ
แก้วน้ำตรงนี้ไปไหนครับ ก็มีสมุนไพรด้วยน้องกินเยอะน้องชอบกินเยอะเดี๋ยวเผ็ด ฟ่อนมันมีรสชาติยังไงบ้างลูก
รสชาติเนี่ยมันก็จะออกเผ็ด ออก ทุกคน ลองชิมกันเองนะเดี๋ยวแต่ว่า มันมีซื้อในเพจไหนครับ
น้องฟ่อนครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
ฟ่อนจะขายอันนี้เหรอ
ครับ อันละ
อยากคิดราคาก่อนไหมคิดดูก่อนว่าจะเหลือพอขายไหมเดี๋ยวก็ ต้องสั่งทำใหม่ก็ได้ลูก
เหลือ
อันนี้ชิมไปก่อน
นะครับ
อันนี้ชิมไปก่อนให้รสชาติพอใจก่อนแล้วค่อยออกขายเนาะ
ครับ
โอเคไหม
อันนี้มันเป็นของ ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมได้สีแดงคือผมมีสีแดงไงผมลองคิดว่ามันเผ็ดกว่าเดิมหรือเปล่า
อ๋อมันเป็นระดับความกรอบของมันลูกเขาใช้แบบ ไปไล่น้ำมันออก อบกรอบ มันก็จะไม่มี
สีแดงอร่อยกว่าเดิม
เหรอ มันก็จะไม่มีน้ำมันใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วน้องฟ้อนจะขายแน่ใจว่าจะขายใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ขายได้ไหม
น่าจะประมาณ50 ถึง 100อะครับ
เหรออุ้ยแต่มะระมันแพงมากเลยนะลูกมะระรู้ไหมว่ามะระขี้นก5 โลเนี่ยเอามาอบกรอบแล้วเหลือมะระขี้นกแค่1 โลเองนะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะว่าจะขายยังไงอะไรเท่าไหร่
100 บาท 100 บาทครับเพราะว่า
ไม่ไม่เรามีเวลาคิดนานคิดก่อนแล้วไหนเดี๋ยวก็ต้องคิดแพ็กเกจคิดอะไรให้มันเหมาะกับฟ่อนเพราะฟ่อนเป็นคนขายโอเคไหม
ก็ได้ครับก็ได้
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอก่อนนะเสร็จแล้วชิมเสร็จแล้วไปต้องไปหาแพ็กเกจใหม่แล้วเนาะ ต้องไปหาแพ็กเกจที่จะขายเข้าใจไหม
ไม่ได้ชิมแล้วครับตัวนี้กินแล้วครับ
ครับ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ